สวัสดีค่ะ ชื่อนุชค่ะ เมื่อวานตอนสี่โมงเย็น กำลังจะเอาข้าวให้ไก่ มันมีความรู้สึกว่ามันชาๆที่ปาก แล้วก็ แขนข้างซ้ายไม่มีแรง แล้วพอพอลุกขึ้นยืน รู้สึกมันเซ แฟนเข้ามาถามว่าเป็นอะไร ก็คุยกับแฟนว่าไม่รู้เป็นอะไร ลืมตาไม่ขึ้น ตามันแข็ง ตามันค้างตลอดเลย แฟนก็บอกลองลองยิ้มดิ ให้ยิ้มก็บอกปากเบี้ยว เขาก็เลยรีบพามาโรงพยาบาลทันทีเลย ตอนแรกก็บอกว่าไม่ต้องไปเดี๋ยวนอนพักสักพักเดี๋ยวเขาคงหาย เขาไม่ยอมเขาเลยพามา ก็เลยมามาโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ค่ะ ถึงโรงพยาบาลคุณหมอกับพยาบาลเข้ามาดูเข้ามาดู แล้วเช็คอาการดู คิดว่าเป็นโรคเลือดสมองตีบ ก็คุณหมอก็แนะนำให้ไปเอ็กซเรย์สมอง พอไปเอ็กซเรย์สมองกลับมา คุณหมอก็บอกต้องให้ยา ยา ละลาย ละลายริ่มเลือด มันมีอัตราเสี่ยง ในร่างกายเรามาก ถ้าเลือดออกออกแล้วจะไหลไม่หยุด ค่ะ ถึงว่ายา ยาตัวนั้นจะมีอัตราการเสี่ยงสูง แต่ก็ต้องให้ เพราะว่าตอนนั้นอาการเราเบลอมาก แขนก็ยกไม่ได้ พูดก็พูดไม่ได้ พอให้ไปประมาณสอง หนึ่งถึงสองชั่วโมง อาการก็เริ่มดีขึ้น แขนก็เริ่มยกได้ ตาก็ลืมได้ ปากก็พูดได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ หลังจากการให้ยานะคะ อาการดีขึ้นเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกดีใจมากค่ะ ขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาลค่ะ ที่ช่วยกันดูแล ได้มีโอกาสกลับไปบ้านทำงานได้เหมือนปกติ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ อยากให้คนที่มีอาการอย่างนี้นะคะ ได้มาทำการรักษาอย่างเร็วนะคะ ถ้ามาทันก็มีโอกาสรอดและมีอาการร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนดิฉันนะคะ แต่ถ้ามาช้าก็ไม่แน่อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปได้ค่ะ